สวัสดีค่ะ ชื่อ Looktarn นะคะ ดี ซี ศูนย์สี่หนึ่ง ค่ะ ได้รางวัลขวัญใจ Star Booster อันดับสองค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าตาลรักการร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนได้รับโอกาสจากทาง Star Booster อะค่ะ แบบได้มอบรางวัลนี้ให้ก็ดีใจมากค่ะ ประกวดความสามารถร้องเพลงหมดเลยค่ะ ผลตอบรับดีมากๆ คือเพื่อนๆ พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะชอบให้เราร้องเพลงอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราก็ขี้อายนะคะ พอได้รับโอกาสจากทาง Star Booster เนี่ย เหมือนเรามีแรงกระตุ้นให้แบบ เอ้ย เราต้องร้องเพลงนะ ต้องอัดลงอะไรอย่างเงี้ย พอส่งให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ คนรอบข้างเขาก็ช่วยกันแชร์ ส่งหัวใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณที่ส่งหัวใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ Star Booster นะคะ ที่ให้โอกาส น้ำตาลก็อายุ ยี่สิบ กลางๆแล้วเนาะ ก็คือยากมากที่จะประกวดอะไรเงี้ย ขอบคุณที่มอบโอกาส แล้วก็มอบรางวัลให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็สำหรับโครงการต่อไปของทาง Star Booster นะคะ ก็อยากเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาเข้าร่วมโครงการ A Star is Born นะคะ เพราะว่าผู้ชนะ สาม ท่านเนี่ยจะได้แสดงนะคะ เอ เอส Play Original Series นะคะ ก็อยากเชิญชวนสำหรับใครที่อยากเดินตามความฝันหรืออยากเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ฝากด้วยค่ะ
บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน แม้ความจริงทรมาน และไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ บอกตัวเองต้องมีสักวันรักคงจะเลื่อนไป แม้ความจริงในหัวใจ ยังไม่รู้ว่าจะลืมเธอได้อย่างไร ขอบคุณค่ะ